โอละนอ จวนนวลแก้มน้องเอ้ยจวนหวนสวนกล้วยตานี่หวานแม่เจ้ากินท่านหยังเจ้าจังคอยผู้งามแม่นปานแต่ โอ้ยน้อ นางเอ๋ย เดี๋ยวนี้บอกก็ฟังนิทานยังอีกเรื่องหนึ่งในท่านี้ลึกซึ้งสะนอสอใสคอยฟังไปบทก่อนตอนนี้ยังมีเท่ากี่ที่ลูกสาวคนเดียวแม่นผู้ใดสิเที่ยวไปคุยไม่ใดหลายเดือนมานะสอนันกะใหญ่สืบมือสืบวันเคจะขินสารวัตรนิพันชันพาทั้งเถ่าซาห้ามตั้งแต่ลูกสาวบอกกี่เห็นแต่เข้าของตัวนั่นแน่อินมาแต่เป็นแม่ยาสุหำหลายแม่คำมาแล้วบายแพ้อิงนมแล้วยังไปถึงวังเฮือนเบาขอกมันเมื่อเลี้ยงไปหาฉันแน่เดือเจ้าคาตาวันตกไก่เจ้าลีอยู่ป่าสากรเดือใช่ท่านคำแล้วจังไก่เดินเข่าเดินเข่านอกสีกินเข่าให้พี่ไปมองอีกอย่างหนึ่งเทแสงกะบองสอดลงใต้หลังแล้วก็ให้พี่ยังเดินเข้าไปหาทั้งลูกตาให้แล้วขึ้นเดือพี่น้องสิเฮ็ดหมีตีอยู่ปองคอยดูแซ่บแท้บูกินเข่ามือนี่แล้วก็ให้คนพี่แดงขึ้นเต็มดันจะเห็นสะวันนิพันแม่นบอคุมเมาใจจดจ่อคิดอยู่มีไว้เสาอันนั้นกะกายกำขึ้นเมื่อบัดได้ว่าพอไปรันลำลงแรงคอยคำชวนโบไปนำเพื่อจับเด็กขึ้นเดวเดาเศร้ามาตาวันตกแนวหนาไปเถอะสามคนไปถึงเงื่อนกับลังกินเขาทั้งผมเบ้าให้ย่อเท่าขึ้นใส่ถ้าเฮาเด่งให้ก็ยกบักใหญ่แค่เดียวสีเด่งเด่งจำไว้อย่าสุลืมก็มืดครึมก็ได้ส่องลงมาสามคนเดินเข้าไปบ่มีชาเลี้ยวกุกกาเหงาเกาเดือไปแล้วเสียวแนวก็บินบินดินเห็นแล้วชื่นใจยำเข้าไก่ตาส่องมองดูหูมีกลแดงแบะซอยกันเด้อเพื่อนอดสาหยันย่อเอวขึ้นใส่ผมกระเด้งบักใหญ่โบสาวว่าเข้าหน่อยทั้งเด้งพองดันแม่กะทันทำโลกของโตมึงเป็นอย่างโลกเอ้ยวันนี้ละสมควรพ่อเอาเจ้าแล้วอย่าเท่านั้นนะ